ไหร่พร้อมจะอ่านหรือยัง
พอแล้วพอแล้ว happy happy
โอเควันนี้เราจะไปใบโบกใบบัวบทที่เท่าไหร่คะบทที่ 4ชื่อเรื่องว่าอะไรใครจำได้ ตามหาพร้อมจะอ่านแล้วนะตาดูอย่าลืมพร้อมล้าง ตา หู เยี่ยว อ่ะมาอัจฉริยะไปอ่านพร้อมกันเราอัจฉริยะพร้อมรู้จักคำ คอ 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 ขออูกออู ลออานอลานอ้อยออยออยไม้โทอ้อยเดินรอเออนอเดิน เล่นน้ำรอเอนอเนไม้เอกเล่นนออำ เล่นน้ำลำลออำลำทออารอทาน ต่อไปกระอะไรคะกระดึงกรออะกระดออึงอดึง ต่อไปกระพรวนกรออะกระพรออวนอ กระ ค่ะคุณครูขอกระพรวนอีกหนึ่งครั้งอ่ะกระพรวนกรอ รออวนอพรวนให้ชัดเจนต่อไปที่สีชมพูค่ะคำที่หนึ่งอะไรคะที่ทออีทีไม้เอกที่และลอแอะและ แต่ตอแอแต่ไม้เอกแต่ ตามตออามอ หายขออายอหายดำดออะงออยู่ อยอูอยู่ไม้เอกอยู่ เวลาวอเอเวลออาลา ต่อไป ทันอะไรคะทันทีทออะนอ ทออีทีทันต่อไปโอเปกอโอกอโปกไม้ตรี ปอเอกอเปกไม้ตรี สุดท้ายกรุงกริงกรออุงอกรุงไม้จัตวากรุงกรออีงอกริงไม้จัตวากรุง อ่ะทีนี้ไปอ่านเนื้อเรื่องกันใครอ่านเป็นแล้วยกมือให้คุณครูดูหน่อยใครอ่านได้แล้วแน่ใจเหรอคะแน่ใจนะโชว์วันนี้โชว์คุณครูนะเอามือลงค่ะวันนี้อ่านโชว์คุณครูหน่อยไป1 2 3ตามหา
ภูผาหา ไปไร่ใบโบกใบบัวแต่ลูกช้างไม่อยู่ที่ลานภูผาเดินหาลูกช้างภูผาไปที่ลำธารก็
ที่ลำธาร
ใบบัวเล่นน้ำอยู่
โอ้โหเก่งของจริงด้วยอ่านได้ของจริงเอาหน้าถัดไปหน้าถัดไปใครอ่านได้ แน่ใจอ่านได้นะคะคุณครูไม่ช่วยนะคุณครูไม่ช่วยนะพร้อมเอามือลงอ่ะพร้อมนะรอบนี้คุณครูไม่ช่วย1 2 3
ภูผาถูกกระดึงที่กอใบ ภูผาผูกกระพวนที่คอใบบัว กระดึงดังโป๊กเป๊กกระพวนดังกรุงกริ้งเวลาใบบัวและใบบัว หายไป ภูผาจะ
ได้ตามหาใบ
และใบบัวได้ทันที
ได้ทันทีภูผาผูกอะไรที่คอใบโบกคะกระดึงและผูกอะไรที่คอใบบัว กระพรวนทำไมถึงต้องผูกด้วยคะ เวลาใบโบกใบบัวหายไปจะได้รู้เลยเพราะว่าเสียงอยู่ตรงไหนตามเสียงไปนะคะ ทีนี้เปิดหน้าถัดไป หน้าถัดไปค่ะอธิบายเพิ่มเติมความรู้มาวันนี้อ่านพยัญชนะสีฟ้าเป็นอักษรอะไรเอ่ย สูงกลางต่ำบอกไงอะไรคะสูงวันนี้ไม่มีอักษรกลางอักษรสูงมีตัวอะไรบ้าง ขอ ชอ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ่ะเอาสีฟ้าใหม่อีกหนึ่งรอบ1 2 3ขอ ขอ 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 ขอต่อไปอักษรต่ำค่ะ ง งช ท ท น ค ค ม ย ร ล อันนี้เป็นพยัญชนะต่อไปเป็นสระสระตัวแรกคือสระอะไรคะสระโอเอาไปพร้อมกันสระโออ่านว่า สระไออ่านว่าไอสระไออ่านว่าไอสระไอไม้มลายเรียกว่าสระไอไม้ ตัวต่อไปสระไอไม้ม้วนเรียกว่าสระไอ ต่อไปอ่านเลขไทยอ่านแบบนี้1 1 2 2ไปพร้อมกัน1 2 3
1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9 10 10
ทีนี้เรามาสะกด เลข1ถึงเลข10ฟังตามคุณครูชี้ไปที่เลข1และอ่านตามคุณครูค่ะสะกดตามคุณครูขอนออึงอหนึ่ง
ขอนออึงอหนึ่ง
ไม้เอกหนึ่ง
ไม้เอกหนึ่ง
สองสอง
สอง
สออามสาม
สออามสาม
สออีสีไม้เอกสี่
สออีสีไม้เอกสี่
ขออาหาไม้โทห้า
ขออาหาไม้โทห้า
ขออกกอหก
ขออกกอหก
จอเอกดอเจ็ด
จอเอกดอเจ็ด
ปอแอดอแปด
ปอแอดอแปด
กอเอาเกาไม้โทเก้า
กอเอาเกาไม้โทเก้า
สออีบอสิบ
สออีบอสิบ
ทีนี้คุณครูจะฟังนักเรียนอันที่หนึ่งเลขหนึ่งเลขหนึ่งสะกดว่าไงคะ ขอไปไหนเอาไงคะขอนออึงอหนึ่งไม้ ต่อไปสองว่าไงคะขอ ไม่ชัดไม่ชัด
สอ
สองสองเลขสามว่าไง สออามสามเลขสี่ค่ะ สออีสี่ไม้เอกสี่เลขห้า แล้วคุณครูได้ยินว่าหออาหาไม่ใช่หออาหาหออาหา อ่านอีกหนึ่งครั้งหอ ต่อไปเลขหกค่ะ หอโอคอหกเลขเจ็ดค่ะดอเอกดอเจ็ดเลขแปดค่ะ ปอแอไม่ใช่ปอแอนะคะปอแอดอแปดเลขเก้าค่ะปอเอาไม้ สุดท้ายเลข10สออีบอสิบอ้าวหน้าถัดไปอ่ะคำที่หนึ่งคำว่าอะไรคะโตพยัญชนะต้นคือตอเต่าสระคือ โอสะกดว่าตอโอโตคำที่สองคือคำว่า ขอเหรอ คอโอโคพยัญชนะต้นคือคอควายสระคือโอสะกดว่า ต่อไปคำที่สามไปพยัญชนะต้นคือปอปลาสระคือสระไอ สะกดว่าปอไอ ต่อไปคำที่สี่คำว่า ไว พยัญชนะต้นคือวอแหวนสระคือ ไอสะกดว่า วายไวคำต่อไปคือคำว่าใจพยัญชนะต้นคือจอจานสระคือสระไอสะกดว่า จะหมดแล้วจะหมดแล้วคำสุดท้ายคำว่ายอไอใหญ่คำว่าใหญ่พยัญชนะต้นคือยอยักษ์สระคือ ไอหรือโอไอหรือโอ ไอสะกดว่ายอไอ เอาล่ะทีนี้มาถึงฝึกอ่านคำที่อยู่ข้างล่างคุณครูให้นักเรียนอ่านในใจก่อนหนึ่งรอบต่างคนต่างอ่านแล้วเดี๋ยวคุณครูจะถามนะคะตั้งแต่ใบโบกโยกไปไถนาธานีตรงนี้ในใจหนึ่งรอบ ต่างคนต่างอ่านเลยฝึกของตัวเองค่ะ ฝึกของตัวเองค่ะครับอ่านพร้อมๆกันคำที่หนึ่งคำว่า ใบโบก
ไป
โยกไป
ไปหน้า
ไถนา ธานี
มีโค
มีโค
โลเล
โลเล เวลา หาอะไรหาอะไร สะกดสะกดสะกดขออาหาพอแอแพ หาแพยังไม่คล่องอีกหนึ่งรอบพร้อมหนึ่งสองสาม
ใบโบ
ใบโบก
โยกไป
ยกไป
ไถนา
ไถนา ธานี
มีโค
มีโค
โลเล
โลเล เวลา หาแพคุณสังเกตคำว่าโลเลจะได้พันธริกก่อนเพื่อนอีกหนึ่งรอบสุดท้ายดูซิใครไม่ช่วยเพื่อนใครไม่อ้าปากช่วยเพื่อนคนนั้นก็จะไม่เก่งนะคะจะไม่เป็นนะเอาไปดังตรงกระดูกฟังปากอ่านนิ้วที่สมองคิดเพราะคำที่หนึ่งคำว่า ใบโบกใบโบกคำที่สองคำว่า
โยกไป
โยกไปโยกไปคำต่อไปคำว่า ไถนาไถนาต่อไปคำว่า ธานีธานีต่อไปคำว่า
มีค่ะมีโคมีโค
มีอะไรคะ มีโค โคแปลว่าวัว โคแปลว่าวัวนะคะ มีโค ต่อไป
โลเล
โลเล
เวลา
เวลา
หาแพ
แพทีนี้อ่านตามคุณครูพร้อมใบโบก
ใบโบก
โยกไป
โยกไป
ไถนา
ไถนา
ธานี
ธานี
มีโค
มีโค
โลเล
โลเล
เวลา
เวลา
หาแพ
หาแพ
ทีนี้อ่านคำละสองครั้งพร้อมนะใบโบกใบโบก
ใบโบกใบโบก
โยกไปโยกไป
โยกไปโยกไป
ไถนาไถนา
ไถนาไถนา
ธานีธานี
ธานีธานี
มีโคมีโค
มีโคมีโค
โลเลโลเล
โลเลโลเล
เวลาเวลา
เวลาเวลา
หาแพหาแพ
หาแพหาแพ
ทีนี้อ่านเองได้ไหมคะคำละสองครั้งนะพร้อมนะพร้อมนะหนึ่งสองสาม
ใบโบกใบโบกโยกไปโยกไปไถนาไถนาธานีธานีมีโคมีโคโลเลโลเลเวลาเวลาหาแพหาแพ
โอเคได้แล้วแต่บางคนไม่ได้นะครูเห็นบางคนยังไม่ได้เพื่อนยังไม่ได้แต่หลายคนได้แล้วนะคะหลายคนได้แล้วอ้าวรอบที่หนึ่งตามคุณครูรอบที่หนึ่งนักเรียนจ๋า นักเรียนจ๋าจ๋า นักเรียนจูจู
จูจู
นักเรียนจีจี
จีจี
มารอบที่หนึ่งอ่านตามคุณครูอ่านคล่องร้องเล่น
อ่านคล่องร้องเล่น
กระดึงเสียงดังโป๊กเป๊ก
กระดึงเสียงดังโป๊กเป๊ก
กระครวญเสียงดังกรุงกริง
กระครวญเสียงดังกรุงกริง
ภูผาเที่ยวหาวุ่นวิ่ง
ภูผาเที่ยวหาวุ่นวิ่ง
ตามเสียงกรุงกริง
ตามเสียงกรุงกริง
และเสียงโป๊กเป๊ก
และเสียงโป๊กเป๊ก
รอบต่อไปอ่านพร้อมคุณครูหนึ่งสองสามอ่าน
คล่องร้องเล่น
โป๊กเป๊กกระดึงเสียงดังโป๊กเป๊กกระครวญเสียงดังกรุงกริงภูผาเที่ยวหาวุ่นวิ่งตามเสียงกรุงกริงและเสียงโป๊กเป๊กรอบสุดท้ายของนักเรียนคุณครูไม่ช่วยอ่านแล้วพร้อมนะอ้าวไปอ่าน
คล่องร้องเล่น
โป๊กเป๊ก
กระดึง
เอาใหม่หนึ่งรอบ
กระดึงเสียงดังโป๊กเป๊กกระครวญเสียงดังกรุงกริงภูผาเที่ยวหาวุ่นวิ่ง
ตามเสียง
ตามเสียงกรุงกริง
และเสียงโป๊กเป๊กแสดงว่าที่หน้านี้ไม่ได้ไปหัดมา